แพ็คใหม่วันจันทร์มาให้เปิดว่ะคุณผู้ชม นี่มันตัว bug ตัวโกง eFootball สองพันยี่สิบห้า เนี่ย แยนโคเลอร์ฮะ ใครไม่ล่ะ บอกตรงเท่ากับพลาดนะ ดูส่วนสูงมัน สอง เมตรอะคุณผู้ชม โอ้โห นี่มันสุสานแห่งกองหลังชัดๆ ใครไม่ล่าพลาดจริงนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ โคตรโกงและมากับ Bullet Header โอ้โห มาพร้อมกับ skill การโขกที่แบบโคตรพุ่งอะครับ โอ้ my god ใครเจอตัวนี้นะ <laughs> และกองหลังที่แบบกระโดดไม่ค่อยสูงต่อให้กระโดดสูงก็สู้มันไม่ได้หรอกคุณผู้ชม โอ้ combo กับเบคแฮมเนี่ย เท่ากับ อาร์ ไอ พี กองหลังเลยก็ว่าได้นะฮะ จีเนียจะล่าอย่างแน่นอนนะครับผม ส่วนอีกตัวก็จะเป็นสไนเดอร์ตัวนี้ผมก็อยากได้เหมือนกัน สมัยนั้นสไนเดอร์เก่งมาก ดับบรรทัดแล้วซัดหลอดม่วง แม่งมาเป็นสไตล์การเล่นแม่ง hole player ซะด้วย โอ้โห อีกตัวหนึ่งเบเบโต้เนี่ย ผมก็อยากได้ เอาตรงนะ แพ็คเนี่ย ผมอยากได้ สาม ตัวเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมแต่ทองผมมี หมื่นสี่พัน กว่าทองไม่รู้ว่าเหมา สาม ตัวนี้จะพอหรือเปล่านะ ยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะคุณผู้ชม รอดูเลยนะครับว่าจีเนียสเปิดแพ็คในครั้งนี้เนี่ยจะเหมาหรือเปล่านะ โอ้แต่ใครไม่ล่าเท่ากับพลาดจริงนะตัวนี้ โอ้สายเปิดโมงถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนต่อให้ผมเนี่ยไม่ใช่สายเปิดโมงเนี่ยแต่ถ้ามีตัวนี้เก็บไว้ใน ไอ ดี เนี่ย ก็ถือว่าอย่างโกงแล้วอ่ะคุณผู้ชม <laughs> เพราะฉะนั้น เก้าร้อย ทองแรกรออะไรล่ะครับผมเราไม่ต้องมีสูตรหรอกแค่นั้นแหละ ฮะ อะไรอ่ะ เก้าร้อย ทองแรกแตก เฮ้ย อันนี้ไม่มีสูตรนะครับเนี่ยสไลเดอร์มาเฉยคุณผู้ชม เก้าร้อย ทองแรก นี่ที่ถ้าไม่อัดคลิปเนี่ยแล้วมาบอกคนดูเชื่อไหมคนดูไม่เชื่อหรอก แต่ดูดิครับ นี่อัดคลิปมีหลักฐานนะครับ ดูดิสไนเดอร์มาแล้วครับ โอ้โห มันต้องมีคนกดไลค์คลิปนี้แน่นอนสไนเดอร์มันถึงออกแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมไม่ต้องมีสูตรหรอก ล็อกกันเลยฮะ ใครที่หลงเข้ามาดูนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชม คลิปการเปิดแพ็คของจีเนียจะมีแบบนี้ทุกอาทิตย์อย่างแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ เราได้มาหนึ่งตัวแล้วว่ะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเหมาสามนี่จะเกลือหรือเปล่า ขอให้ไม่เกลือได้ไหมคนอามีกูเกลือแม่งทุกแพ็ค ไป เก้าร้อยทองแรกครั้งที่สองฮะ กดแม่งเลย ข้ามครับผม skip skip เราจะไม่ลำนะ บอกตรงว่าคลิปนี้จะไม่มีลำครับ เปิดแม่งเลยคุณผู้ชม เนี่ยเก้าร้อยทองแรกครั้งที่สามแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ยังไม่มาอีกใครได้ดูคลิปที่ผมเปิดแพ็ครอบที่แล้วบ้างโคนามิแม่งสับขาหลอกเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมดูเหมือนจะไม่มาแม่งแต่มาเฉยเอาสกูแบบแทบใจหายอ่ะ โอ้โหหลอกกว่าผู้หญิงเนี่ยหลอกโหดกว่าผู้หญิงก็น่าจะเป็นโคนามินั่นแหละครับผม <laughs> แค่นั้นแหละ โอ้ตอนนี้เราเหลือหนึ่งหมื่นกว่าทองแล้วบอกคุณผู้ชมทองมันหายไปไวมาก อย่าบอกว่ามันจะหลอกหมาน้อยขึ้นดอยนะ <laughs> มันเอาสไนเดอร์มาเก้าร้อยทองแรกเพื่อให้เราได้ใจหรือเปล่า โอ้โหไม่เอานะพวก <laughs> กูไม่อยากเหมาบอกตรงว่าผมจะเอาสามตัวเลยนะคุณผู้ชมถ้าสุ่มได้ยันโคเลอร์เนี่ยมันสุ่มได้แน่นอนคลิปหน้าผมจะรีวิวเขาอย่างแน่นอนครับ combo กับเบคแฮมรอดู อาร์ ไอ พี กองหลังได้เลยแค่นั้นแหละทั้งสามตัวนี้จีเนียจะรีวิวทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องล่าให้ครบเพื่อคนดูฮะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยไป โอ้ย skip ครับผมโอ้โหฟันได้มาทำไมเนี่ยพวก ตะวันฉายแพ้เพราะใส่เสื้อลิเวอร์พูลหรือเปล่าวะ ใครได้ดูมวยด้วยใครได้ดูมวยบ้างคอมเมนต์หน่อย ตะวันฉายแพ้เพราะใส่เสื้อสีขาวลิเวอร์พูลหรือเปล่าช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีก็เลยแพ้ไปอ่ะตะวันฉายอ่ะ ไปครับผมอีกเก้าร้อยทอง ลุย ไม่ต้องมีสูตร หลังคาดำ นี่แหละกูว่าวินาทีต่อจากนี้แหละ เหลือเก้าร้อยทองแล้วอ่ะเอ้ยไม่ใช่เหลือเก้าพันทองแล้วอ่ะคุณผู้ชม เปิดไปห้าครั้งแล้วนะครับเนี่ย อ๋อแค่ตัวเดียวเองเหรอ มาเถอะ แยนเคอร์เรอร์พวกสไนเดอร์มาแล้วเหลือกองหน้าสองตัวว่ะ ขอสักสามวิแล้วกันคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม มาเถอะ กูไม่อยากเกลือมาเถอะเอ้ยเอ้ยช้าแบบนี้ช้าแบบนี้โอกาสมาสูง จะหลอกกูไหมนี่ผมจะยังไม่กด skip นะเผื่อมันจะหลอกผมคุณผู้ชม โอเคไม่มาครับผมแบบนี้กด skip ได้เลย ขอสองตัวได้ไหม ถ้าสองตัวได้เนี่ย จะทำอะไรดีวะ จะแต่งหน้าขาวถ้ามาเก้าร้อยทองนี่นะสองตัวนะสองตัวได้ในเก้าร้อยทองนี้จะโปะหน้าขาวชุบแป้งทอดให้คุณผู้ชมได้ดูในคลิปนี้เลย ลุยคุ้มนะถ้ามาคุ้มขอสองตัว หลังคาดำมาแต่ไกลว่ะ โอเคไม่เป็นสีทอง skip ครับผม โอ้คุณผู้ชมฝากกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยคอมเมนต์อะไรก็ได้ให้กำลังใจผมหน่อยใครที่เปิดบ้างผมเชื่อว่าแพ็คนี้มีคนเปิดเยอะมากเพราะว่าต้องการตัวนี้มากเพราะว่าสไตล์การเล่นเขาเป็น bullet header คุณผู้ชมไม่ใช่สไตล์การเล่นดิ skill ฮะ skill มี bullet header คือแบบไม่ควรพลาดผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะล่านะครับยังไงสุ่มได้กี่ทองคอมเมนต์ด้วยนะ บอกแชร์ประสบการณ์กันด้วยดวงดีหรือเปล่าหรือว่าดวงซวยเหมือน GNiUS หรือเปล่า ถ้ามาสองตัวย้ำไม่ต้องเก้าร้อยทองไหนหรอกถ้ามาสองตัวขอแค่สองตัวจะหน้าขาวโชว์ในคลิปนี้เลยแต่ถ้ามึงมาตัวเดียวก็ไม่หน้าขาวนะ ลุย โอ้ยล้อหลอกไหม ลุ้นให้ล้อหลอกอยู่นะ ล้อหลอกไหม โอเคไม่ล้อหลอก ไว้ใจไม่ได้จริงนะโคนามิคุณผู้ชมบอกตรง แยนโคเลอร์มาเถอะสองตัวกูหน้าขาวนะโคนามิมึงได้ยินกูไหมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรอดู GNiUS หน้าขาวนะครับ ลุย My God แต่ไม่ใช่สีดำแสดงว่ากูรอดละ <laughs> รอดหน้าขาวแล้วแค่นั้นแหละ แต่มาครับไม่แยนโคเลอร์ก็เบเบโต้อะเรียบร้อยพี่โยกเกียกกูมาแล้ว เสาไฟฟ้าบักเป็ดกูมาแล้วแค่นั้นแหละโอ้โหไม่ไม่จำเป็นต้องยิง <laughs> ตัวนี้ไม่ต้องเอาไฮไลท์ยิงมาก็ได้นะ ตัดแต่ไฮไลท์เปิดตัดแต่ไฮไลท์โหม่งก็พอละ โอ้โหแล้ว ป้อง บอกตรงว่าของจริงตัวนี้บักเป็ดเรา <laughs> เตรียมกองหลัง กองหลังคือแบบดูแบบเนี้ย เฮ้ยอยู่ที่อยู่ที่นู่นอุณหภูมิเป็นยังไงบ้าง <laughs> อยู่สูงอุณหภูมิเป็นยังไงบ้างพวกที่นั่นน่ะก็ล็อกไว้ก่อนโอเคครับผมตอนนี้เหลือแต่เบเบโต้นะคุณผู้ชมเราก็ต้องการเพื่อมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนกันครับจะบอกแนวทางการอัพด้วยนะแล้วก็ที่บูธนะครับควรใส่อะไรนะครับ หกพัน ทอง กับอีกหกสิบตัวในแพ็ค หวังว่าจะได้นะพวก มาเถอะ ลุย บอกตรงว่าคลิปนี้ไม่มีลำ ล้อหลอกกูหน่อยโคนามิ ล้อหลอกหน่อยได้ไหม โอเค เขาไม่น่าจะล้อหลอกว่ะ เหลือตัวเดียวคุณผู้ชมอีกห้าพันทองแล้ว เฮ้ยขอไม่เหมาได้ไหม ตอนนี้ร้อยห้าสิบครับเหลือห้าสิบตัวแล้วอ่ะคุณผู้ชม ขอกำลังใจหน่อยใครที่หลงเข้ามาดูกดติดตามด้วยกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วย รู้ไหมครับเนี่ยว่าตังสดเนี่ยผมเปิดมาเพื่อทำการรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเลยแล้วต้องล่านะครับยอมเสียตังเสียทองอ่ะเพื่อล่าบอกแนวทางการอัพและสไตล์การเล่นเล่นในโหมด rank ด้วย เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ GNiUS ด้วยการกดไลค์ด้วยนะครับผม ลุย เบเบโตมึงลีลาจังวะ โอ้ หรือว่าต้องไปเปิดด้านนอกวะตะกี้เราเปิดด้านนอกครั้งตะกี้นะครับแยนโคเลอร์มานะคุณผู้ชม ตอนนี้เหลืออีกสี่สิบตัวแล้ว โอ้กูท้อ แล้วก็สามวิหนึ่ง สอง สามไป เบเบโต้ ล้อหลอกหน่อยได้ไหม มีแสงแบบที่หลังหน่อยได้ไหม โอ้โหไม่ล้อหลอกเลย โอ้ยคุณผู้ชมเหลือสามพันทอง สามสิบตัวกับสามพันทอง My God มาเถอะ เบเบโต้ นายจงมาเถอะ ไป โอ้โห เฮ้ยมึงจะให้กูเหลือศูนย์แพ็คไม่เอานะพวก โอ้โห จากหมื่นกว่าทองเหลือสองพันทองแล้วก็อีกยี่สิบตัวในแพ็ค โอ้โหแล้วหลอกผมตอนแรกผมคิดว่าไม่เกลือนะครับแม่งเก้าร้อยทองแรกได้สไนเดอร์อ่ะไอสัตว์จริงๆมันหลอกให้ผมดีใจนี่หว่า แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูเราก็ต้องล่ามันมาให้ได้นะคุณผู้ชมคนดูรอแนวทางการอัพ และวิธีการเล่นอยู่นะครับต้องทำคลิปรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูแค่นั้นแหละเมื่อคนดู มีบ้านขายบ้านเออแค่นั้นแหละโอ้ ยังไม่มาอีกอ่ะคุณผู้ชม เราลองหน่อย เชี่ย เหลือสิบตัว เปิดทีละร้อยดีกว่าคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยอะไรจะขนาดเนี้ยโคนามิ ให้ตายเถอะร้อยห้าสิบตัวมันจะให้โอ้โหยังไม่มาอีก เฮ้ย เหลือแปดตัวเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเหมาแบบเนี้ย โอ้ คือโอ้โห คุณผู้ชม เกมมึงเปิดครับผมรีบเข้ามาเปิดแม่งเกลือทุกแพ็คแนะนำให้รอเลทสักประมาณหนึ่งวันแล้วค่อยเติมเปิด ไอสัตว์เกมเปิดแล้วเกมเอาแพ็คมาแล้วเปิดเลยโคตรเกลือเหมือนมันล็อกไอดีเลยอ่ะ เออ ใช่ปะวะ <laughs> กูต้องลุ้นอีกใช่ไหมนี่ หกตัว เฮ้ย มึงจะให้จีเนียสล้างตู้เลยเหรอ เฮ้ย มาไหม เฮ้ย คุณผู้ชม ห้าตัว อะไรอ่ะโคนามิมึงหิวตังจังวะ โอ้ my god เหลือสี่ตัว อะไรอ่ะเหลือสามตัว เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะพวก โอ้โหเปิดจนนักเตะเต็มคุณผู้ชมขออนุญาตไปขายนักเตะก่อนนะฮะ เหลือสามตัวสุดท้ายในแพ็ค เกินซ้ำกับผมเกินโคนามิ โอ้ ในที่สุด ในที่สุดก็มา เฮ้ยโคตรลีลาเลยเบเบโต้ โอ้โหอันนี้ผมต้องล่าจริงๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคนดูไม่ไม่ได้รู้นะครับว่าต้องอัพยังไงนะครับต้องรีวิวนะครับผมต้องล่าเนี่ยดูดิ เหลือไม่กี่ตัวในแพ็คเนี่ยต้องล่าจริงนะครับต่อให้มันจะเหลือศูนย์ตัวผมก็ต้องล่าเพื่อคุณผู้ชมต้องได้ดูคลิปให้ได้ในการรีวิวอ่ะ ดูดิเหลือสองตัวในแพ็ค มีใครเกลือกว่านี้ไหมครับ ใครเกลือคอมเมนต์หน่อยนะ หาเพื่อนด่วนเลยแค่นั้นแหละ โอ้ใครสุ่มได้ โคเลอร์เนี่ยกี่ทองคอมเมนต์ได้นะครับผมคุณผู้ชมส่วนใครเกลือเป็นเพื่อนผมก็คอมเมนต์ได้ หาเพื่อนให้จีเนียสด่วนเลย เพื่อนใหม่ใกล้ฉันแล้วตอนนี้ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมรอดูคลิปหน้าได้เลยนะครับผมจะรีวิวตัวนี้พี่ยกเยกพี่สูงบักเอฟของเราแค่นั้นแหละจะ combo กับเบคแฮมด้วยนะครับเนี่ยบอกแนวทางการอัพ และที่บูธนะครับสุดสไตล์การเล่นจะเป็นยังไงนะครับผมและมี bullet header มันจะโคตรโกงเลยนะเว้ยคุณผู้ชมคิดสภาพยังไงก็รอดูแล้วกันนะครับผมว่าคลิปมันจะออกมาสนุกขนาดไหนจะมันขนาดไหนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.